ว้า PS No 1 PS number one number god PS ที่หนึ่งของประเทศไทยแลนด์ ไม่มีใครสู้ PS ได้ยาฮูยาฮูจุกูจุกู PS โหดสุดในประเทศไทย แคนดัง แคนตึงอะจุกูจุกูจุกู PS โหดจริงๆเลย แต่สู้กะมงยีไม่ได้ ว่า กะมงยีโนหนึ่งนะ PS ก็สู้ไม่ได้
วัดกับกะมงยีก็ได้นะ
PS ของจริง เป็นแคนที่ตึงที่สุดในประเทศไทยแลนด์ณตอนนี้ ไม่มีใครสามารถสู้ PS ได้
ณปัจจุบันนี้
จะ10สอนรามก็สู้ PS ไม่ได้จะกี่คนก็สู้ PS ไม่ได้ เพราะ PS ของจริงของจริงยิงหัวไม่มีเหลือง ยิงแต่หัวอะจุกูจุกู
รู้เรื่อง
PS เขายิงแต่หัว แบบไม่มีใครสู้ได้ PS โอ้โหสุดยอดจริงๆ
ใครชนะกีได้
PS เขายิงแต่หัวยาฮู
กำมงยีคือ number one ของจริงและตัวจริง
PS
ที่จะล้ม PS
PS แคนดังแคน number one ของประเทศไทยแลนด์
PS ก็
สู้ PS ไม่ได้ ไม่มีใครสู้ PS ได้
คือคู่แข่งกับกำมง
ว้าฮูว้าฮูว้าฮู
ที่สู้กันมาอย่าง
จริงอ่ะ
โอเคเข้าใจไหม
จะใครจะสู้ PS ได้อ่ะ
วัน no
PS ของจริงอ่ะ
ครับน้องโอเคเข้าใจโอเคโอเค ready โอเยโอเย
PS เขาของจริงครับ
ยิงนัด
ใครก็สู้ PS ไม่ได้แล้วตอนเนี้ยก็บอกให้เลย